เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงเราได้วิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ ลูกๆหลานๆนักเรียนก็เหมือนกันนั่งตามสบายอย่าไปหยอกล้อพูดเล่นคุยกัน หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้แล้วก็ควบคุมกายให้อยู่ในความสงบตั้งมั่น ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน ความเคยชินเก่าๆความคิดเก่าปัญญาเก่าที่เราศึกษาเราเรียนมา อันนั้นก็เป็นปัญญาของสมมุติปัญญาของโลกียะ ก็ต้องพยายามศึกษาทั้งโลกทั้งธรรมปัญญาของสมมุติก็เพื่อที่จะเข้าไปทำความเข้าใจของปัญญาธรรมปัญญาวิมุตติ ถ้าปัญญาทางสมมุติไม่มีเราก็ไม่เข้าใจในทางปัญญาธรรม เพราะต่างฝ่ายต่างอิงอาศัยกันอยู่ ใจของทุกคนนี้เป็นบุญ จึงได้เกิดมาอยู่ในภพของมนุษย์แต่ก็ยังหลงอยู่ มาหลงเกิดความเกิดนั้นมีอยู่ถ้าไม่เกิดก็ไม่หลงแต่มาหลงเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ ภพของมนุษย์นี่มีอานิสงส์มากมายที่จะทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริงได้ พระพุทธองค์ท่านถึงได้เกิดมาอยู่ในภพของมนุษย์ แล้วก็มาค้นพบทำความเข้าใจรู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็มา แนะแนวทางสอนให้กับสัตว์โลกได้เดินตาม การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็นับว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เราต้องพยายามทำความเข้าใจดำเนินชีวิตของเรา จากในน้อยไปหามากๆค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆกำลังสติกำลังปัญญาของเราก็จะค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บ ค่อยเป็นค่อยไปแต่ละวันความขยันหมั่นเพียรของเรามีเพียงพอหรือไม่ ความเสียสละความอดทนรู้จักอบรมกายอบรมวาจาอบรมใจของเราอยู่ตลอดเวลาไม่ปล่อยเวลาทิ้งไม่ใช่เอาตั้งแต่เล่นสนุกสนานกัน อะไรที่จะเป็นประโยชน์ เราก็พยายามทำ ใหม่ๆก็อาจจะเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแสกิเลส เพราะว่าใจแต่ละดวงเนี่ยเขาชอบคิดเขาชอบเที่ยว เขาหลงเที่ยวเขาหลงมาตั้งนานเขาถึงเกิด เขาถึงหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ขณะ ยังอยู่ในกายเนื้อของเราเขายังหนีไปเที่ยวต่อ เขาก็ยังมีเพื่อนคืออาการของขันธ์ห้าเข้ามาชวนกันไปเที่ยวต่อ บางทีก็ถูกบ้างผิดบ้างในระดับของสมมุติ และก็ส่งเสริมกันไป แต่ในหลักธรรมแล้วเราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมใจชี้เหตุชี้ผล มองเห็นความเป็นจริงเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ใจที่คลายออกจากขันธ์ห้าออกจากความคิดใจว่างรับรู้ใจเกิดกิเลสเรารู้จักหยุดรู้จักดับ เปลี่ยนจากความอยากที่เกิดจากตัวใจเป็นความต้องการของสติปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทน แม้แต่สติปัญญาถ้าเป็นอกุศลเราก็ยัง ไม่ให้เกิดอีก กว่าจะเข้าใจได้เราก็ต้องพยายามดำเนินสร้างความเพียรอยู่ตลอดเวลาจนถึงจุดหมายปลายทาง ใหม่ๆนี่ก็ต้องขยัน มีความเพียรเป็นเลิศ ในการวิเคราะห์ในการสังเกตในการละกิเลสผิดบ้างถูกบ้างล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ เพียงแค่ระดับสมมุติเราก็พยายามขยันหมั่นเพียร ให้เต็มที่อืม เรามาฝึกฝนตัวเราแก้ไขตัวเราตื่นขึ้นมาเราจะควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง อะไรที่เรารับผิดชอบ ผิดชอบต่อตัวเราต่อคนอื่นต่อครอบครัวจะล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะ แม้แต่วาจาของเราพูดออกไปแล้วกระทบกระทั่งคนโน้นคนนี้กระทบกระทั่งตัวเราเองหรือไม่มีความเป็นกลางมีประโยชน์หรือไม่ บุคคลเช่นนี้แหละถ้าพิจารณาดูอยู่บ่อยๆสักวันหนึ่งกำลังสติปัญญาแก่กล้าขึ้นมา ก็จะเข้าถึงธรรมรู้จักธรรมรู้จักใจตัวเองรู้จักควบคุมใจตัวเอง แล้วก็รู้จักแก้ไขสมมุติให้เกิดประโยชน์ ประโยชน์ไกลประโยชน์ไกล ประโยชน์ในทางสมมุติประโยชน์ในทางวิมุตติ อย่าพากันเกียจคร้านจงพยายามพากันขยันหมั่นเพียรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นาอยู่โรงเรียนที่ทำการทำงานต่างๆเราก็ดูใจของเราแก้ไขใจของเรา จงเป็นบุคคลที่มีความเป็นระเบียบ รักความสะอาด ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น จนล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะ มันจะเป็นลูกโซ่จนกระทั่งหมดลมหายใจนั่นแหละเราก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ก็ขอให้ทุกคนจงพยายาม สักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกันทุกคน เอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะ